กว้างๆ เออ แล้วก็โยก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 บิดบิดบิด
หนึ่ง ลงไป
ไม่ได้อย่าไปใกล้เขาลูก เดี๋ยวกลับมา นี่ เดี๋ยวกลับมา
ตัวเองก็มีทำไมไม่เล่น
เดี๋ยวกลับมาก่อนลูก
โอ้ย
เท้าหนูต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้เออ
เอาข้างนี้
อย่าอย่าให้มันเกิน
อันนี้ถนัดถนัดข้างนี้ เฮ้ยอันนี้ถนัดตรงนี้
ถูกแล้ว ขยับถอยหลังไปนิดนึง ถอยไปนิดนึง ไม่ใช่ถอยถอย ถอยเท้า ถอยเท้า ขยับ เออ ตรงเหล็กอ่ะ ไปเลยลุย เอาบอร์ดตัวเองไหม เดี๋ยวเดี๋ยวรถมาต้องจอดนะฮะ
เขาแค่ไปตรงนู้น
ขยับ
เอาที่มาตรงนี้
สะบัดตูดสะบัดเนี่ย เนี่ยออดี้ต้องเหยียบ